คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณเขม
ครับผม
ชื่อเรื่องว่าหมอนวดนาบอเวจี
ครับผม
โอ้โห ชื่อเรื่องมันโหดร้ายมันโอ้มันยังไงคะเรื่องนี้
ครับเริ่มเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะพี่เขม
ครับผมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของลุงขมนั่นแหละครับผมจากสองเรื่องก่อนเรื่องเด็กรถแวะหลอนแล้วก็ จุดจอดแวะเจอผีครับ
อาค่ะ
คือลุงขมแต่ผมเรียกขมเลยแล้วกันจะได้ง่ายขมเนี่ยแกก็ใช้ชีวิตเป็นเด็กรถอยู่กับพี่เทิดเนี่ยก็ได้ระยะเวลาหลักปี2
ได้เลยค่ะ
ปีแล้วครับผม จนตอนนี้แกอายุ20 ปีพอดี
ค่ะ
แกก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับผมขับนั่งรถไปส่งของลงของขับรถนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน มีวันหนึ่งเนี่ย แกนั่งดื่มอยู่กับพี่เทิด
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆพี่เทิดแกก็ถามขึ้นมาว่าเฮ้ยขม มึงเคยผ่านผู้หญิงมาบ้างยังวะ
อืม
พี่ขมแกก็ อึ้งครับผมว่าเอ้าทำไมอยู่ดีๆมาถามอะไรแบบนี้ แต่แกก็ตอบไปตรงๆว่าก็ยังเลยพี่แฟนผมก็ไม่เคยมีแล้วชีวิตก็อยู่แต่กับพี่เนี่ยนั่งรถไปนั่ง ไปต่างจังหวัดไปไกลๆหนึ่งไม่เคยมีเวลาได้ไปเจอผู้หญิงที่ไหนเลยพี่
ค่ะ
แกก็อ๋อเหรออืม งั้นเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเราจะไปส่งของกันที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
อืม
ซึ่งไปเที่ยวในที่นี้ก็คงจะเข้าใจกันนะครับว่าหมายถึงไปเที่ยวอะไรยังไง
ค่ะ
ทางผมแกก็โอ้ตื่นเต้นเลยครับผมในใจหนึ่งก็เฮ้ยมันจะดีเหรอมันคนมันไม่เคยมันก็แอบนึกเขินๆแต่ว่า
อืม
อีกใจหนึ่งก็แบบเออแต่เราก็เป็นหนุ่มแล้วนะ20แล้ว ก็วันต่อมาครับทั้งสองคนก็ไปส่งของที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคกลางเนี่ยนะครับผม แกก็จัดการไปส่งของกันไปถึงโรงงานก็ลงของ จัดการเรื่องบิลเรื่องอะไรเรียบร้อยก็ไปกินข้าวกันก่อนเติมพลังกัน ก็ไปจัดการนั่งกินข้าวกันกับผมแวะกินข้าวที่ร้านข้าวต้มร้านหนึ่ง พี่เทิดแกก็ สั่งของแปลกๆมา ผมก็งงพี่สั่งอะไรมาเนี่ยเออน่ะเดี๋ยวพี่จัดการทำยาโดปให้
ค่ะ
แกก็ใส่สุรานะครับผม40ดีกรีบวกกับเครื่องดื่มชูกำลัง
อื้อฮือ
แล้วก็ไข่ไก่ฟองหนึ่ง
โอ้โฮ อันนี้คือโด๊ป
คน
เตรียมโด๊ปเลยนะ
เตรียมโด
เออ
ปรอเลยครับผม
ค่ะ
แล้วก็คนคนคนแล้วก็ยื่นให้ขมขมก็มองแล้วก็แบบมันจะโดปหรือมันจะตายในสูตรนี้เนี่ย แกก็แต่เกรงใจพี่เทิดแกก็กระดกกระดกอึกอึกอึกเข้าไป หลังจากนั้นก็กินข้าวกันจนเสร็จแล้วก็ เช็คบิลแล้วก็เดินทางไปที่ ผมใช้คำว่าเป็นโรงนวดแล้วกันครับผม
ค่ะ
เป็นโรงนวดแห่งหนึ่งดูจากข้างนอกเนี่ยโอ้โหเห็นขับเข้ามาในซอยถนนเส้นนี้แบบเส้นนี้พี่ เห็นแต่ไกลเลยเพราะไฟสว่างจ้ามาก เหมือนไฟล่อแมลงอะครับ
อา
แกก็ขับเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆเรื่อยๆปรากฏว่าเป็นคล้ายๆกับ เป็นตึกแถวประมาณ2 คูหา ติดไฟสว่างโล่เลยพี่โอ้โหไฟแสงสีนีออน
ค่ะ
เขียนป้ายว่าโรงนวดจุดๆๆแกเห็นแกก็ตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกเลยครับพี่เทิดแกก็จอดรถแล้วก็ไปลงลงลงเข้าไปกันเข้าไปกัน ก็เดินตามพี่เทิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยบริเวณข้างหน้าชั้นหนึ่งเนี่ย ให้นึกภาพว่ามันเป็นเหมือนล็อบบี้โรงแรมอะครับ มีโซฟาให้นั่งคอยมีเหมือนล็อบบี้โรงแรมอะเหมือนล็อบบี้อะครับแล้วก็มีเจ๊คนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเป็นเจ๊อายุราวๆประมาณเนี้ยประมาณ50
ค่ะ
พี่เทิดแกก็เข้าไปพูดคุยเลย เจ๊เห็นพี่เทิดบอกอ้าวเทิด ไม่เจอกันนานเลยนะ ผมก็แบบโอ้โหพี่เทิดเที่ยวบ่อยขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ก็พูดคุยกัน พี่เทิดแกก็ถามเจ๊เลยว่าวันนี้มีหมอไหมเจ๊ เจ๊ก็บอกอ๋อตอนนี้เหรอวันนี้มีอยู่3 คน เดี๋ยวแล้วเจ๊แกก็เรียกมาให้ทั้งสองคนดู ก็ sex worker ครับผมขออนุญาตเรียกหมอนวดเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
ก็หมอนวด3 คนก็เดินมาครับผม พี่ ขมเนี่ยเห็นแล้วก็ แอบสะอึกในใจนิดนึงคือขมแกอายุ20แต่หมอนวดทั้ง3 คนที่เดินมาเนี่ยผมว่าแกบอกว่าต้องมี40ขึ้น
อืม
30ปลายๆ40ขึ้นซึ่งในใจแกพี่อุ้ยเราก็เพิ่งอายุ20เองทำไมเราถึงแบบ ไม่อยากอะรู้สึกไม่อยากจะขึ้นไปนวดกับเขาไม่อยากจะไปทำกิจกรรมกับเขาเลยเขาดูอายุเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
แกก็บอกพี่เทิดเป็นตรงๆว่าพี่ผมขอผ่านก่อนนะ ผมยังไม่ค่อยถูกใจอะไรอย่างนี้ พี่เทิดแกก็โอ้ตามใจมาถึงนี่แล้วไม่ใช้บริการก็ตามใจ พี่เทิดแกก็พาขึ้นไปคนหนึ่งไปจัดการทำธุระกัน2 คนที่ชั้น2ขึ้นบันไดไป ผมแกก็ เดินมายืนรอหน้าร้าน เพราะแก อยากสูบบุหรี่แกก็เดินออกมาหน้าร้านจุดบุหรี่สูบ แล้ว สูบไปได้สักพักเนี่ย ไอ้เจ๊เจ้าของโรงนวดอะพี่ก็เดินออกมาแล้วก็พูดเหมือนสนิทกันครับว่าเฮ้ยหนุ่มเจ๊ฝากร้านแป๊บนึงนะเจ๊จะออกไปซื้อข้าว แกก็งงฮะอะไรนะมาฝากร้านกันอย่างนี้แต่ก็โอเคไม่เป็นไรก็แค่ยืนเฝ้าหน้าร้าน
ค่ะ
แกก็จัดการสูบบุหรี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม จนอยู่ดีๆอ่ะ จังหวะที่แกแบบเหม่อมองอะไรสักอย่างอยู่ครับ มันมีเหมือน เป็นคนน่ะเดินผ่านหน้าแกไปฟึบ ในความเร็วแวบเดียวนั้นนะครับแกเห็นชัดมากก็เป็น ผู้หญิงที่น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับแกคือน่าจะประมาณ20ต้น
ค่ะ
ๆสวยมาก ขาวมาก สวยจนแก หันมองตามคอแทบเคล็ดนะครับ
อืม
ก็เห็นเขาเดินเข้าร้านไปแกก็เฮ้ย ใครอะ หลานเจ๊เหรอหรือว่าลูกสาวเจ๊หรือหมอนวดหรือยังไงแกก็เดินตามเข้าไปก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เดินขึ้นชั้นสองไปแกก็เดินตามขึ้นไปด้วยครับผม พอไปถึงชั้นสองก็เราก็จะไปเจอห้องแบบห้องซอยๆเล็กๆหน่อยนึง แกก็ผู้หญิงคนนี้หายไปแล้วแกก็เดินตามหาเอ้ยไปทางไหนนะก็เดินผ่านทุกห้องทุกห้องทุกห้องไป จนไปเจอห้องที่อยู่ลึกสุดครับ
ค่ะ
ข้างในสุดลึกสุดเลยอะประตูมันปิดไม่สนิท แกก็ ทำการแอบส่องเข้าไปในช่องประตูนั้นน่ะ แกก็ไปเจอผู้หญิงคนเนี้ย ที่เดินผ่านหน้าแกไปเนี่ย นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ปลายเตียงในห้อง
ค่ะ
พอแกมาเห็นชัดๆนี่โอ๊ะแกบอกสวยจริงๆครับสวยแบบสวยเป็นสวยดาราแบบสมัยนั้นเลยครับผมพิมพ์นิยมในยุคนั้นเลย
อืม
แกก็ด้วยความเหม่อครับมองเขาไปเรื่อยๆจนแกเผลอไปชนประตูจนมันเปิดแอดขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยผู้หญิงข้างในก็ โงหัวขึ้นมาสบตาแก แกเห็นอย่างนั้นแกตกใจครับกำลังจะชิ่ง ผู้หญิงเขาถามสวนขึ้นมาเลยว่านวดหรือเปล่าคะ
อืม
แกก็ ทำอะไรไม่ถูกแกก็บอกครับ พอครับเสร็จผู้หญิงข้างในก็เชิญค่ะเข้ามาได้เลย แกก็อ่ะ ยังไงดีล่ะเนี่ยทีนี้ เข้าไปก็เข้าเข้าก็เข้าเข้าก็เข้าแกก็เข้าไปในห้องแล้วก็จัดการปิดประตู พอเข้ามาแล้วเนี่ยลักษณะห้องก็จะเป็นห้องเล็กๆครับผมห้องแบบ ห้องเช่าทั่วไป เล็กๆมีเตียงมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งแค่นั้นครับผม แกเข้าไปแกก็ ผู้หญิงเขาก็บอกว่าให้แกไปนั่งที่ปลายเตียงแกก็ไปนั่งทำตัวไม่ถูกครับผมนั่งเกร็งตัวหดเลยนิดเดียวเลยครับคือเกร็งมากทำอะไรไม่ถูกเลย ผู้หญิงเขาก็ไป นั่งที่โต๊ะเครื่องแป้งครับผมหวีผมเติมแป้งเติมลิป ทำอะไรเสริมสวยของเขาไป ก็จากการพูดคุยกันจึงได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้แกชื่อว่าอ้อน
ค่ะ
อ้อนก็ถามสารทุกข์สุขดิบของผมครับว่าแบบเป็นใครมาจากไหนอ๋อเป็นเด็กรถเหรอมาเที่ยวครั้งแรกเลยเหรอโอ้ยครั้งแรกจริงปะเนี่ยโอ้ยังเด็กอยู่เลยมาเที่ยวแบบนี้ซะแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
ก็คุยกันไปคุยกันมา อ้อนเนี่ยก็เดินมานั่งข้างๆผมก็จากที่เก่งอยู่แล้วทีนี้บิดเลยครับผมแขนนี่แทบจะบิดงอเลยครับว่าทำตัวไม่ถูกมันไม่เคย
ค่ะ
อ้อนเนี่ยก็เลยถามว่าเริ่มเลยไหมคะ ผมก็บอกพี่โทษนะครับผมไม่เคยเที่ยวเลยผมแบบผมไม่เข้าใจผมไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรบ้าง
อืม
อ้อนก็เหมือนยิ้มอะครับยิ้มแบบยิ้มเอ็นดูอะ ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวไปนอนบนเตียงค่ะนอนคว่ำนะคะ ก็ ว่านอนสอนง่ายมากครับผมก็ค่อยๆปีนขึ้นเตียงไปแล้วก็นอนคว่ำมือแนบลำตัวนอนคว่ำลงไปบนเตียง หลังจากนั้น อ้อนเนี่ยก็ขึ้นมานั่งอยู่บนตัว แล้วก็เริ่มนวดครับผม เริ่มบีบเริ่มคลึงตรงหลังส่วนล่าง ปรากฏว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่นวดเก่งมากแรงถึงมาก ความเหนื่อยความล้าความอะไรที่เคยมีอยู่บริเวณนั้นเนี่ยคือกดไปกดไปกดไปนี่คือหายวับเลยครับแกบอกนวดสบายมาก
ค่ะ
ก็โอ้โหสบายมากเลยนวดดีจังก็พูดคุยกันไปถามสารทุกข์สุขดิบนวดดีจังเลยครับนวด ทำอย่างนี้นานหรือยังอะไรอย่างนี้ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
อืม
จนไปถึงนวดบ่า นวดบ่าบีบให้เนี่ยโอ้โห สบายเหมือนไม่มีบ่าแกบอกสบายเหมือนไม่มีบ่าเลย
ค่ะ
ทีนี้นวดบ่าเสร็จก็ไล่มาถึงบริเวณคอครับผมก็จากการบีบบีบคลึงๆอยู่ตรงคอด้านหลังนะครับ บีบบีบคลึงๆไป สักพักหนึ่งอ่ะแกรู้สึกว่ามือของอ้อนอ่ะ มาจับที่หลังหัวแก แกก็หน้าฟุบลงไปกับหมอนใช่ไหมครับ จับที่หลังหัวแกแล้วก็กดครับผม กดลงไปที่หมอนอ่ะกดแรงมาก
อืม
ตอนแรกแกก็สงสัยเฮ้ยนี่มันท่านวดอะไรปกติเขานวดกันอย่างนี้ด้วยเหรอกดหัวลงกับหมอนเนี่ยนะ แต่แกก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับผมแกก็เริ่มออกอาการแล้วเริ่ม สายๆนิดนึงแบบเหมือนให้อยากให้เขารู้ว่าไม่โอเคนะ
ค่ะ
แกก็เริ่มส่ายหัวส่ายหัวก็ยังไม่หยุดครับผมไม่หยุดกดแถมกดแรงกว่าเดิมอีกครับกดจนแกรู้สึกว่าหน้าแกจะทะลุหมอนไปถึงเตียงแล้วครับ
อืม
แกก็ ตอนนี้เริ่มหายใจไม่ออกจริงจังแล้ว แกก็อาศัยแรงผู้ชาย พลิกตัวครับผมงกหัวขึ้นแล้วพลิกตัวขึ้นมามอง ปรากฏว่าอ้อนนะครับ ที่ค่อมร่างของแกอยู่อะ ตอนเนี้ย ผิวซีด ซีดเหมือนกระดาษ
อืม
เส้นลงเส้นเลือดมีกี่เส้นนี่เห็นหมดเลยครับ
ค่ะ
ดวงตาก็แดงก่ำเหมือนเลือดออกในตาครับ จ้องเขม็งมาที่ผมมันอย่างนั้นผมงงอึ้งตกใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันจะได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นครับผมอ้อมเอามือสองข้างบีบคอเลยครับ บีบคอบีบแรงมากบีบแรงจนแกแบบว่ามันไม่ใช่แรงผู้หญิงแน่ๆมัน
เออๆ
เป็นแรงแบบแรงผู้ชายเลยครับ
ค่ะ
บีบจนแกแบบ หายใจก็ไม่ออกพยายามจะพลิกก็ไม่มันขยับตัวไม่ได้ครับมันแบบ ขยับตัวไม่ได้เลยแกบอกแกทำอะไรไม่ได้เลยแกแบบเอาจะขาดอากาศแล้วครับ
อืม
จนแก รวบรวมเฮือกสุดท้ายอะครับผม พลิกตัวเองไปทางขวา พลิกให้มันตกเตียงอะครับ แกก็พลิกวึบพลิกออกมาได้ตกเตียงดังตุ๊บ ทีนี้แกแงะหน้าขึ้นไปมองที่เตียงคืออ้อนหายไปแล้ว ในห้องไม่มีใครเลย
อ้าว ค่ะ
แกตั้งสติแกก็รีบพุ่งไปที่ประตูครับผมพยายามจะผลักประตูประตูนี้ต้องแบบต้องผลักออกอะครับ แกก็ผลักพยายามผลักพยายามเปิดแล้วทำไมมันเปิดไม่ได้เลยผลักสุดแรงก็ไม่ได้กระแทกเอาไหล่กระแทกเอามือทุบก็เปิดไม่ได้ครับผม
อืม
จนอยู่ดีๆแกก็เริ่มได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงร้องไห้ ดังมาจากข้างหลังแก เสียงร้องไห้ของผู้หญิงร้องแบบกระซิกกระซิก กระซิก ร้องไห้ แกเหมือนแกห้ามตัวเองไม่ได้ แก ค่อยๆหันไปมอง หันไปมอง เป็นร่างของ ก็คงเป็นอ้อนนั่นแหละแต่ว่า จากผู้หญิงผิวขาวสวยรูปร่างปราดเปรียวเรียวเล็กอะครับ
ค่ะ
กลายเป็นเหมือนแบบ ดูบวมๆฉุๆดูตึงๆไปทั้งร่างกาย
อืม
และภาพที่สะท้อนในกระจกคือเป็นใบหน้าที่ตาถลน ใบหน้าเน่าเฟะอะครับผมสะท้อนอยู่ในกระจก
ว้าย
แกเห็นอย่างนั้นแกอึ้ง แก พูดตรงๆคือฉี่แตกแล้วอะครับ
ค่ะ
ฉี่ตรงฉี่แตกหมดแล้ว แล้วระหว่างที่จ้องกับ ใบหน้าของอ้อนในกระจกอ้อนก็หันควับมาหาแก แล้วไฟก็ดับ พอไฟดับปุ๊บมันมืดแบบมืดไม่เห็นแขนตัวเองครับ แกทำอะไรไม่ถูกพอมันมืดปุ๊บแกมองไม่เห็นไม่กล้าขยับเลยหลังนี่ติดอยู่กับประตูเลยครับ แต่แกบอกว่า ตอนนั้นที่หลังอะติดอยู่กับประตูน่ะ แต่เหมือนมีเสียงร้องไห้อะครับ ดังมาจากข้างหลังแก
อืม
แกก็สะดุ้งเฮือกพุ่งไปข้างหน้าพอพุ่งไปข้างหน้าในความมืดแกก็ไปชนเอาโต๊ะเครื่องแป้งอะครับ ชนดังโค้มแกก็ถลาไปกับโต๊ะเครื่องแป้ง เอามือยันไว้บนโต๊ะ แล้วไฟก็ติด พอไฟติดปุ๊บแกหันควับกลับไปที่ประตู มันว่างเปล่าครับ แกสติแตกแล้วครับตอนนี้คือทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ค่ะ
กำลังคิดจะเอาตัวรอดคิดหาวิธีเอาตัวรอด จู่ๆอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกได้ว่ามันมีคนอยู่ดีๆอะครับ มันมีคนมาเกาะหลังแกน่ะ
อื้อฮือ
เหมือนเกาะหลังแกแล้วแบบเอาแขนสองข้างโอบมาที่คอแก
โอ้โฮ
แกน่ะไม่เห็นหรอกแต่มันใช่แน่ความรู้สึกนี้ใช่ครับรู้สึกใช่แน่ๆ
รู้สึก อืม
แล้วก็มีเสียงกระซิบอยู่ข้างๆหูแก เย็นๆว่า ไม่นวดแล้วเหรอคะ
ว้าย
หลังจากนั้นสติแกที่หลุดครับคราวนี้กระเจิดกระเจิงเลยครับผมแกพุ่งตัวสุดแรงเท่าที่แกจะมีครับพุ่งไปที่ประตูจนประตูมันพังอะครับมันหลุดออกมาจากกรอบประตูอะ แกก็ล้มทะโลลงไปที่พื้น แล้วแกก็ จากการผุดลุกผุดนั่งขึ้นมาวิ่งลงบันไดครับผมแล้วไม่รู้ว่ายังไงคือภาพแกตัดไปเลย
ค่ะ
มารู้สึกตัวอีกทีเนี่ย ลืมตาขึ้นมาคือเห็นพัดลมเพดาน ซึ่งพัดลมเพดานเนี่ยมันเป็นพัดลมเพดานของตรงล็อบบี้ แกก็ผุดลุกขึ้นมานั่งแล้วผมแกนอนอยู่ตรงโซฟาตรงล็อบบี้ครับ โดยที่ตรงนั้นนะก็มีทั้งพี่เทิดมีทั้งเจ๊เจ้าของมีพี่หมอนวด 2-3 คนอย่างเงี้ย พี่เทิดก็รีบรีบจับไหล่แกก่อนเลยว่าใจเย็นใจเย็นหายใจลึกๆกินน้ำก่อนไหมยื่นน้ำไปให้กิน แกก็จิบน้ำจิบน้ำมองซ้ายมองขวาเหมือนระแวงยังหลอนอยู่ครับผม เจ็บไปทั้งตัวสรุปว่าพี่เทิดบอกว่ามาเห็นน่ะก็คือกิ้งตกบันไดลงมา มานอน แผ่อยู่ตรงตีนบันไดอะครับ
ค่ะ
ก็เลยหามาไว้บนโซฟา แล้วเจ๊อะแทรกพี่เทิดเลยถามว่าน้อง น้องได้เข้าไปที่ห้องนั้นไหม ห้องที่อยู่ในสุดชั้นสอง
อืม
ผมก็บอกว่าเข้าครับเข้าไป เจ๊แกก็ เข้าไปได้ยังไงอะ ห้องนั้นใส่แม่กุญแจไว้นะ
ฮะ
แกก็บอกว่าแม่กุญแจอะไรพี่ผมเดินขึ้นไปมันก็แง้มอยู่แล้วข้างในก็มีผู้หญิงอยู่ด้วย พอได้ยินว่ามีผู้หญิงอยู่ด้วย เจ๊แกถามเลย รูปร่างหน้าตาเป็นไง
อืม
แกก็อธิบายไปทีนี้หมอนวดที่ยืนล้อมอยู่หนีกลับห้องตัวเองหมดเลยครับ เหลือแต่เจ๊กับพี่เทิด อ่ะน้องขึ้นไปดูให้แน่ชัดทีว่าใช่ห้องเดียวกันไหม โอ้ยพี่จะให้ผมขึ้นไปยังไงผมขึ้นไปไม่ไหวผมไม่กล้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เทิดขึ้นไปด้วย
ค่ะ
ก็ขึ้นกันไปสองคนไปดูสภาพห้องนั้นนะครับห้องในสุดปรากฏว่าไอ้ประตูที่มันหลุดออกมาครับ พอพลิกดูอ่ะ ก็นอกมันยังคาแม่กุญแจอยู่เลยครับ
อื
คือแกกระแทกอ่ะหลุดออกมาทั้งไอ้ตรงตัวล็อกมันอ่ะ
ม
ที่มันเชื่อมอยู่กับกรอบประตูแกกระแทกหลุดออกมาทั้งหมดเลยครับผม
ค่ะ
แกเห็นแกก็อึ้งเลยครับทีนี้แล้วก็พี่เทิดก็ประคองแกลงมาแล้วก็คุยกับเจ๊อีกที เจ๊แกก็เล่าว่าที่น้องเห็นน่ะ เป็นเด็กที่ร้านจริงๆ เคยเป็นเด็กที่ร้าน เพราะว่า เขาเป็นอาจจะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีนิดนึงคือเขาโดนเอาพ่อแม่เอามาขัดดอก
อ๋อ
ครับผมก็ต้องทำงานขัดดอกไปแล้วก็อยู่ด้วยความทุกข์ทรมานนะครับจนทนไม่ไหวแล้ววันหนึ่งก็
ค่ะ อืม
ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองอยู่ในห้องนั้น พี่เทิดที่เที่ยวที่นี่บ่อยๆเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อเหรอมีเรื่องแบบนี้อยู่ที่นี่ด้วยเหรออะไรเงี้ยครับ เจ๊ก็บอกก็ใช่ครับแต่ว่ามันไม่มีใครรู้มากหรอกก็รู้กันแต่เด็กๆในร้านกับเจ๊นี่แหละ แกได้ยินอย่างนั้นแกก็โอ้โหโดนอีกแล้วเหรอ ทำไมโดนบ่อยจังอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมก็จัดการออกจากร้านไปแล้วก็บอกพี่เทิดว่าพี่แวะวัดให้หน่อยอยากทำบุญ แกก็แวะวัดให้จากการทำบุญชุดใหญ่เลยครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ผู้หญิงหมอนวดคนนี้ที่ชื่อว่าอ้อนครับผม
อืม
เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละครับ
โอ้โฮ โดนนวดจนน่วมเลย
ครับผม
นี่แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เชื่อว่าจำไม่ลืมแน่นอน
แน่นอนครับ
ไม่รู้ว่าตอนหลังนี้จะต้องรู้สึกยังไงกับพี่เทิดดีนะว่าแหมพี่เทิดพาผมไปไหนเนี่ย
พาไปแต่ละที่
แต่ละที่เนี่ยงานเข้าทุกที่เลย
<chuckles>
โอ้แต่ว่าอีกมุมนึงก็น่าสงสารพูดถึงอาชีพแบบเนี้ยค่ะมันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
ที่เขาบอกว่าคือเคยไปฟังบทสัมภาษณ์อะพี่เขมขออนุญาตแป๊บหนึ่งเขาบอกว่าเขาทำเนี่ยเพราะว่ามันไม่รู้ว่าต้องทำอาชีพไหนแล้วในการหาเลี้ยงตัวเองคือมันหมดทางก็มีบางคนเต็มใจก็มีบางคนก็มองว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ครับผม ครับ
แต่มันมีอีกหลายๆคนที่ไม่ได้เต็มใจไง
ใช่ครับผม
อย่างในเคสเนี้ยคือน่าสงสาร
ใช่ครับผม
คือเจ็บแค้นอาจจะที่โดนกระทำอะไรมาหรือเปล่าเขาถึงมีความแค้นกับผู้ชายก็ได้นะอันนี้คิดอีกมุมนึง
อืมครับผม
ว่าทำไมถึงต้องมาหลอกด้วยใช่ไหมคุณขมทำไมถึงต้องโดนหลอกทำไมถึงต้องแบบมีการร้องไห้เสียใจแล้วก็สลับกับหลอกด้วยคือวิญญาณเขาต้องทุกข์ทรมานแหละเพราะเขาไปไหนไม่ได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับด้วยความที่
ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
ปิดชีพตัวเองนั่นแหละครับถ้าตามความเชื่อเราก็คือก็ต้องทำอยู่อย่างนั้นอยู่เรื่อยๆจนกว่าจะเขาเรียกอะไรนะครับหมดอายุขัยอะไรเงี้ยครับ
หมดอายุขัยของตัวเองนะเพราะว่าเขาก็เลือกที่จบชีวิตตัวเองที่นั่น
อืม ใช่ครับผม
เนาะแต่ว่าคุณขมก็ยังไปทำบุญให้
ใช่ครับ
ในช่วงท้ายเนี่ยคะ
ครับผม
เนอะเรื่องนี้นี่คุณวิชัยบอกว่าไม่ไปนวดแล้วแหละ
<chuckles>
แต่ว่าถ้าพูดแบบนี้คือมันก็อาจจะมีหลายคนที่ไม่โดน
ใช่ครับผม
หลอกก็ได้มันทุกอย่างมันประจวบเหมาะไปหมดเลยอะ
นั่น อาจจะเป็นเรื่องของช่วงจังหวะหรือว่าวันนั้นเป็นวันพระหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสื่อให้ทำให้เขาสองคนได้มาเจอกันนะครับ
ถูกอย่างที่บอกไม่มีอะไรบังเอิญหรอกค่ะ
ครับผม
ก็อาจจะรู้สึกว่าอันนี้มาครั้งแรกแล้วก็อาจจะได้เจอพาร์ทที่ว่าเจอคนที่เขาไม่ได้เต็มใจทำงานอะ
ครับผม
นะโอ้โหเรื่องนี้สั้นๆได้ใจความน่ากลัวเลยพี่เขมเล่าดีตลอด
ครับขอบคุณมากครับผม
โอ้สุดยอดเลยพี่เขมนะ
ครับผม
แล้วยังมีในแบบ part เรื่องอื่นของพี่เทิดอีกไหมพี่เทิดกับคุณขมเนี่ย
อ๋อผมบอกเลยว่าอันนี้มันด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่ลุงขมเจอมาเป็นจาก20 ปีแล้วอะครับผม
ค่ะ
มันก็เลยอาจจะมีตกหล่นไปบ้างหรือแกจำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็ถามแกว่าโอ้พี่แล้วที่ผ่านมาที่ลุงเล่าให้ผมฟังอ่ะกินข้าวไปนั่งแล้วนั่งฟังไปเนี่ยมีแต่เรื่องของลุงอ่ะพี่เธอแกไม่โดนบ้างเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
โอ้ยมีแต่ว่าพี่ก็ไม่แน่ใจแล้วจำไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปรื้อฟื้นความทรงจำก่อน
เออเนอะเพราะว่าการเดินทางแบบโอ้โฮคืออาชีพแบบต้องเดินทางอะมันต้องเจอหลายรูปแบบเลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถที่พักบ้างล่ะดูอย่างในเคสนี้ที่ไม่ได้อยู่กับที่นะคือเหมือนไปหาด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแต่ว่าก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะคือ การจบชีวิตตัวเองนะหรือว่าอัตวิบากกรรมเนี่ยมันเป็นกรรมหนักมากๆนะคะก็
ครับผม
ให้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับใครเลย
ใช่ครับผม
อืมเนาะโอเคพี่เขมมีอะไรอยากฝากไหมคะเชิญได้เลย
อ๋อมีเหมือนเดิมเลยครับเป็นเพจของภรรยาครับผม
ค่ะ
เพจชื่อ Nobody Was I ครับผม nobody_was.i ครับ มีทั้งบ้านฟ้าบ้านชมพูบ้านดำเลยครับผม
นะก็ไปติดตามกันได้
เป็น ใช่ครับผมเป็นข้อความให้กำลังใจเป็นแคปชั่นเท่ๆแคปชั่นให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับผมไป อ่านไปไลค์ไปแชร์กันได้ครับ
งั้นขอสักหนึ่งประโยคแบบจึ้งๆคืนนี้
โอ้สักครู่นะครับเดี๋ยวหาก่อน
ได้เลยแบบเกี่ยวกับเรื่องการรักตัวเองก็ได้จะได้เข้ากับเรื่อง หรือว่าอยากจะให้กำลังใจอะไรได้หมดเลยพี่เขม
โอ้ ครับผมได้เลยครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ได้เลย จัดไปค่ะ มีเวลาให้ประมาณ20ชั่วโมง
<laughs>
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
มีข้อความนี้ครับผมที่ผมชอบตัวคือในวันที่เธอไม่แน่ใจ
ได้ค่ะ
ว่าตัวเองจะดีพอสำหรับใครหรือเปล่าฉันอยากให้เธอมั่นใจว่ายังมีคนอีกมากมายดีใจที่บนโลกใบนี้มีเธออยู่ครับ
อุ๊ย ฟังแล้วแบบมันรู้สึกดีจริงๆนะ
ครับผม
เออเนาะโอ้โฮ heal ใจมากๆเลยนะคะแต่ว่ายังมีอีกหลายข้อความหลายประโยคด้วยทุกวันนี้ในเฟซบุ๊กนะมันก็จะมีแต่แบบการลงแบบโอ้เกลียดกันว่ากันแต่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งเพจที่เหมือน heal ใจเพิ่มพลังบวกในการใช้ชีวิตให้กับทุกคนด้วยติดตามกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
ตามนี้เลยพี่เขมขาออมรอฟังเรื่องต่อไปของพี่เขมนะ
ได้เลยครับผม
ขอบพระคุณมากๆขอบคุณคุณแฟนด้วยนะคะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับผม
ได้ค่ะพี่เขมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน